ขนมปังแฮมชีสค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมปังแฮมชีสนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ มีขนมปัง มีแฮม แล้วก็ชีสค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกก็หั่นแฮมก่อนนะคะเพื่อนๆ หั่นแบบตามความชอบเลยนะคะ ใครจะหั่นแบบไหนก็ อันนี้จะหั่นแบบยาวๆค่ะเพื่อนๆ หั่นแบบเล็กๆยาวๆค่ะ ลืมบอกค่ะเพื่อนๆ มีซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ นี่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ ใช้ทาตรงขนมปังนะคะเพื่อนๆ ทาทั้งสองแผ่นเลยค่ะ แล้วก็ นำชีสมาโรยนะคะเพื่อนๆ ทั้งสองแผ่นเลยค่ะ ทำหมดสองแผ่น อันนี้เป็นอาหารเด็กของคอปเปอร์นะคะ เพื่อนๆก็นำแฮมมาวางนะคะ อย่างนี้ค่ะ ใส่หน้าเยอะๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ จะได้อร่อยค่ะ ทำทานเอง เดี๋ยวเราไปย่างกับกระทะกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ เพื่อนๆก็นำขนมปังมาวางบนกระทะได้เลยค่ะ นี่นะคะ วางหมดเลยค่ะ สองชิ้น ระวังนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ ปิดฝาไว้นะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ก่อนนะคะ ให้เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อความร้อนจะได้ให้ชีสละลายนะคะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ หรือใครมีเตาอบก็ใช้เตาอบเลยนะคะ อันนี้ไม่มีค่ะที่บ้านก็เลยใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ชีสละลายแล้วค่ะ ชีสละลายแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักขึ้นเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมาตัดกันเลยนะคะ ตัดนะคะ ข้างล่างก็จะกรอบๆนะคะ ขนมปัง อร่อยค่ะ ก็ลงจานเลยนะคะ อาหารเช้า ง่ายๆค่ะ อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูชีส ดูชีสค่ะ ชีสยืดเลยค่ะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ